ส่วนที่ 2 คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ และสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มาตรา 153 ให้มีคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรบริหารของคณะลูกเสือแห่งชาติ ประกอบด้วย 1. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกรรมการ 2. กรรมการ โดยตำแหน่ง ได้แก่ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นรองประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมเลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เลขาธิการสภากาชาดไทย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้าน 3. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกิน 15 คนซึ่งสภานายกสภาลูกเสือไทยแต่งตั้งโดยคำแนะนำของกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติอัม1และ 2 ซึ่งในจำนวนนี้ต้องมาจากภาคเอกชนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการรองเลขาธิการและผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มาตรา 16 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอามาตรา 153 มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี และอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้ แต่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระมิได้ ในกรณีที่กรรมการอามวรรคหนึ่งพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ให้ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการใหม่ภายใน 90 วันนับแต่วันที่กรรมการพ้นจากตำแหน่ง และให้ผู้ซึ่งได้รับแต่งตั้งอยู่ในตำแหน่งเพียงเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน แต่ถ้าวาระการดำรงตำแหน่งเหลืออยู่น้อยกว่า 180 วัน จะไม่ดำเนินการแต่งตั้งแทนก็ได้ ให้นำบทบัญญัติมาตรา 14 มาใช้บังคับแก่การพ้นจากตำแหน่งของกรรมการอามวรรคหนึ่งโดยอนุโลม มาตรา 17 คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ 1. ดำเนินการอามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และอามนโยบายของสภาลูกเสือไทย 2. ส่งเสริมความสัมพันธ์กับคณะลูกเสือนานาชาติ 3. สนับสนุนและส่งเสริมให้มีการพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือ 4. สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง 5. จัดการทรัพย์สินของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ 6. ให้ความเห็นชอบในการลงทุนเพื่อประโยชน์ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ 7. ออกข้อบังคับของคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติอามที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัตินี้ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา 8. วางระเบียบและแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกิจการลูกเสือ 9. จัดทำรายงานประจำปีเสนอสภาลูกเสือไทยพิจารณาอามาตรา 23 10 แต่งตั้งที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 11 แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ เพื่อพิจารณา หรือปฏิบัติการตามที่คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติมอบหมาย 12 กำกับดูแล สนับสนุน และส่งเสริมกิจการลูกเสือชาวบ้าน 13 จัดตั้งตำแหน่งกิตติมศักดิ์และตำแหน่งอื่นใดที่ไม่ได้ระบุไว้ในพระราชบัญญัตินี้ 14 ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ หรือตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมาย มาตรา 18 ให้มีสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ หรือกฎหมายอื่น ให้สำนักงานลูกเสือแห่งชาติมีฐานะเป็นนิติบุคคล และอยู่ในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ การจัดแบ่งส่วนงานภายในของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ให้เป็นไปตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ มาตรา 19 เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ให้รัฐมนตรีแต่งตั้งรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนหนึ่งทำหน้าที่เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงอื่น ในกระทรวงศึกษาธิการทำหน้าที่รองเลขาธิการ และผู้ช่วยเลขาธิการอามจำนวนที่เหมาะสม โดยการเสนอของเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการอามวรรคหนึ่งให้ถือเป็นการปฏิบัติราชการด้วย มาตรา 20 สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการอามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และอามนโยบายของสภาลูกเสือไทย รวมทั้งให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ถือกรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครอง ในทรัพย์สินของคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือดำเนินการใด ๆ เกี่ยวกับทรัพย์สิน 2. ทำนิติกรรมสัญญา หรือข้อตกลงอื่น 3. รับผิดชอบการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 4. ควบคุมดูแลกิจการลูกเสือ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ข้อบังคับ และระเบียบของทางราชการ และคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ รวมทั้งถูกต้องตามแบบธรรมเนียมของลูกเสือ 5. จัดให้มีการฝึกอบรม หรือการชุมนุมลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และเจ้าหน้าที่ลูกเสือ 6. จัดทำรายงานประจำปีพร้อมงบดุลเสนอคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 7. จัดให้มีทะเบียน และสถิติต่างๆ เกี่ยวกับลูกเสือ 8. ประสาน และส่งเสริม สำนักงานลูกเสือจังหวัด และสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา 9. ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับ และอามมติของคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ มาตรา 21 สำนักงานลูกเสือแห่งชาติมีรายได้ ดังต่อไปนี้ 1. เงินอุดหนุนทั่วไปที่รัฐบาลจัดสรรให้ตามความเหมาะสมเป็นรายปี 2. เงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้ 3. ค่าบำรุง ค่าธรรมเนียม และค่าบริการอื่นตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 4. รายได้ หรือผลประโยชน์ที่ได้จากการลงทุน หรือการร่วมลงทุนกับหน่วยงาน และบุคคลภายนอก รวมทั้งผลประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ 5. รายได้ หรือผลประโยชน์ที่ได้จากทรัพย์สินของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และทรัพย์สินที่สำนักงานลูกเสือแห่งชาติปกครองดูแล บำรุงรักษาใช้ และจัดหาประโยชน์ 6. รายได้ หรือผลประโยชน์อื่น มาตรา 22 บรรดาเงิน หรือรายได้ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ไม่เป็นเงิน หรือรายได้ที่ต้องนำส่งคลังตามกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง และกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ การใช้ จ่ายเงิน หรือรายได้ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ให้เป็นไป เพื่อประโยชน์แก่กิจการลูกเสือตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ มาตรา 23 ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นผู้รับผิดชอบการบริหารงานของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงาน และลูกจ้างในสำนักงาน รวมทั้งให้มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ 1. ควบคุมดูแลทรัพย์สินของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ 2. เสนอรายงานประจำปี เกี่ยวกับผลการดำเนินงาน ด้านต่างๆของสำนักงาน รวมทั้งการเงิน และบัญชี ตลอดจนกระบวนการดำเนินงาน แผนการเงิน และงบประมาณของปีถัดไปต่อคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 3. เสนอความเห็นต่อคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ เกี่ยวกับการปรับปรุงกิจการ และการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และตามนโยบายของสภาลูกเสือไทย 4. บรรจุ แต่งตั้ง เลื่อนลด ตัดเงินเดือน หรือค่าจ้าง และลงโทษทางวินัยพนักงาน และลูกจ้าง ตลอดจนให้พนักงาน และลูกจ้างออกจากตำแหน่งทั้งนี้ตามข้อบังคับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ 5. วางระเบียบเกี่ยวกับการดำเนินงานของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โดยไม่ขัด หรือแย้งกับกฎหมาย ข้อบังคับ และระเบียบของทางราชการ และคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ มาตรา 24 ในกิจการที่เกี่ยวกับบุคคลภายนอก ให้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นผู้แทนของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เพื่อการนี้เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจะมอบอำนาจให้บุคคลใดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะอย่างแทนก็ได้ แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนด มาตรา 25 กิจการของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติไม่อยู่ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน กฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายว่าด้วยประกันสังคม และกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทน มาตรา 26 การบัญชีของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ให้จัดทำตามมาตรฐานการบัญชีตามกฎหมายว่าด้วยการบัญชี และต้องจัดให้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี และการพัสดุของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ตลอดจนรายงานผลการตรวจสอบให้คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติทราบอย่างน้อยปีละครั้ง ทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนด มาตรา 27 ให้สำนักงานลูกเสือแห่งชาติจัดทำงบการเงินตามกฎหมายว่าด้วยการบัญชีส่งผู้สอบบัญชีภายใน 90 วันนับแต่วันสิ้นปีงบประมาณเพื่อตรวจสอบให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือบุคคลภายนอกตามที่คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติแต่งตั้งด้วยความเห็นชอบจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้สอบบัญชีของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติและให้ทำการตรวจสอบรับรองบัญชีและการเงินของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติทุกรอบปีงบประมาณแล้วทำรายงานผลการสอบบัญชีเสนอต่อคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติภายใน 180 วันนับแต่วันสิ้นปีงบประมาณทุกปี